สวัสดีครับอิ๋ว Channel มื้อนี้วันที่3 มกราคม 68แล้วนะครับ พี่น้อง พี่น้องเฮาก็เดินทางไปหลายแล้ว เนี่ยอิ๋วจะป่นกุ้งนะครับ ต้มซี่โครงหมู อาหารเช้ามื้อนี้
ลวกผัก ต้มปลา ไปทอด
ทอดอย่างเดียวแหละปลา <coughs> เป็นได้บ่ก่อข้างหลอดบ่
ได้มันสิบ่ได้
แล้วตู้เย็น แล้วมื้อนี้ช่วงบ่ายสิไป ฮอดบักม่วง เก็บมานำอีกอยู่ ผู้ใดเฮ็ดหยัง อัน เอากาแฟซองมา
ฮะ
ให้ตาโหน่งกินได้เร็ว กาแฟซองไหม
ฮะ
กาแฟซองๆไหมของตายัดไหม นี่บ่
นี่ไปเอาตัว
ไปเอามาเร็ว
เอาเอง
เร็วๆใส่กินข้าวนำเนี่ย มันต้มหมูดินี่ ต้มหมูดิไป แลกกัน ไปต้มหมูกับข้าวเจ้าเร็ว แลกกัน
ไม่มีข้าวเจ้า
มีอยู่เฮียนมีอยู่
ไปเบิ่งเองตัว
ไป
มาเบิ่ง อีปูไปอยู่เนี่ย
รู้แล้ว
อยู่บ่ได้
ไปอยู่ให้อยู่หน้าพุ่นน่ะ
นะ
บ่ได้ดอกที่ว่า ต้องอยู่ ปวดประสาท
ไปเอาเองตัว ให้ตาตาดูพี่ดู
แม่ไม่เป็นผู้ปกหัว
อิหยังวะให้ละมาเดี๋ยวผู้ใด
จิปปี้จับป้าดูบี้ดูบี้ดาบกาแบสิคุ
แม่โขนบ้านนาดีอำ ลวกผักเจ้าก็บ่กิน นี่เองนะ
อยู่นั่น ขกขกขก
ว่าลวกมันก็สิกูกิน
นั่นแหละกาแฟซ่องของอีปูยักษ์
ไหน มาจากซ่องดู โมยโมแม่นอันนี้ นี่มัน แค่ดำตัวนี้ อีเบื้อโลกครับโคตรเดียวเถอะ
เขาปรุงเงี้ยเข้ามา ลวกผักก็มือหึงบุ เขามาว่านสิ
นี่หยัง
ลวกผักมา
ลวกมื้อเช้านี่นะลวกมื้อวาน
เด้จังได๋บ่เข้าทุกคนลวกมันก่อน
พี่จับป้าอยู่พี่อยู่
กุ้ง
พี่รับการไปกิน
หากินข้าวโอ้หา ของข้างบ้านกินนะ
ไม่เอาข้างบ้าน
เออ
นี่สมปลาลำเปล่านี่พี่น้อง ต้องทอดก่อนแต่ว่ามื้อนี้บ่ทันกิน
สมา
บ้านกินเนี่ยก็ดีทอดขึ้นมือ
เตี้ยอ้าวบ่ได้บ่ทันอยาก
โอ้ทอด หมูกรอบ ว่าไปใส่ผงชูรสก่อน
พี่เสือไม่ใช่หรือสักเลย
กรอบทุกอย่างหลายเลย
เสือ
ใส่แล้วก็มกไว้ตัวมื้ออื่นก็เดินทางแม่
เดินทางไปใส่
แล้วเอาทำงานตัวเนาะ
ทำงานที่ใส่
กรุงเทพพู้นแหล้ว
มองไปเลยนี่ไอ้มันคือไปนี่มองได้อีก
กรุงเทพพู้นแหล้ว
ไปนะบอก
ถ้าหยังเด็กน้อยบ่มีเวียก หาแต่กินงานก็บ่เฮ็ด แม่นบ่
ยังไม่โต
อุ้ย
แม่นบ่
ยังบ้านโตโตบ้านไม่ได้ไปเฮ็ดงาน ไม่เหนียวแต่ว่าอันนั้นไหม
จิบปี้กับป้ากูปี้กูปี้อาบาแรเป็นโอ้ยอา
อย่างไร อย่างคือหลายแต่ว่า เดี๋ยวเอาไม่
เอาอย่างไหม
นั่ง
พี่ทับมานี่
เหนียว
โอ๊ะ โอ๊ะโอ๊ะ เจ้าก็หายได้ นี่อะไรทำก็แบบสองงานวะ
เจ็บคออู้
แบบสอง
ยาแก้อักเสบน้ำลงไป2 เม็ดเลย
แบกอะไรอ่ะ พี่มา
เจ้าลากเขาไม่จักสอบตาม
สอง
ข้าวเหนียวเขาเจ้า
เหนียวสอบนึงเขาเจ้าไว้อีกถ้ามันมาของเราก็กินอย่างนั้นจ้ะ
มันเก่าก็ยังเดือนละ2มันดิอยู่พุ่น
นั่นล่ะ
แม่มา มานี่ แม่รถ มันพ่อก็อยู่ในรถป่ะมันพ่อหน่อย มันพ่อหน่อย
นายทัพเปิดเรียนเมื่อไหร่นายทัพ
หัวครับ
ที่6
มาขึ้นนะ
เอ้าหมู่มาเวียวเขาเปิดไว้เถอะ
เราเรียนตลอดเวลา
นายทัพเรียนอยู่ไสในเมียงเตียง กระนวนบ่
ที่บ้านเรา
เอาเลย เรียนที่ มันเรียนติดกัน
ปลนกุ้งครับพี่น้อง
อาหารบ้านนอก
กุ้งมันตายแล้วก็ต้องป่นครับ ถ้ายังบ่ทันตายก็เฮ็ดกุ้งเต้น
ยายอิ๋วหนูอยากไปเรียนที่นิทาน
อ๋อคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับอิ๋ว Channel สวัสดีครับ
แต่ธรรมดา